สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบนะคะ แล้วก็เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตอกุหลาบป่านะคะ เพื่อนๆบางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้นะคะว่ากุหลาบที่ ตามท้องตลาดโดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นกุหลาบติดตานะคะ ติดตาก็คือเป็นกุหลาบที่เขาเอาตอป่ามาชำนะคะ แล้วก็เอาตอสายพันธุ์ดีนะคะมาเอาตาของสายพันธุ์ดีเนี่ยมาแปะนะคะ แล้วก็เมื่อเขาติดมาเนี่ยก็คือเขาจะส่งอาหารได้ดีกว่านะคะ แข็งแรงกว่า เขาก็จะใช้วิธีนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางต้นก็จะเป็นกุหลาบชำนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบติดตานะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปแล้วเกิดตรงตอของเขาเนี่ยแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราต้องสังเกตดูว่าเป็นหน่อของตอหรือว่าเป็นหน่อของกุหลาบพันธุ์ที่เราซื้อมานะคะ เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดของ ตาที่เขาเอามาติดนะคะ ถ้าเกิดว่างอกจากตรงนี้ลงไปหรือว่างอกข้างบนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นในส่วนของตอเป็นต้นของตอไปแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องดึงออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือต้นแม่เขาจะส่งอาหารให้เฉพาะต้นของเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายไอ้ต้นพันธุ์ที่เราตั้งใจซื้อมาเนี่ยเขาก็จะฝ่อตายไปนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้นนี้มุมเกษตรก็ลืมมาดูนะคะ เพิ่งมาเห็นนะคะ เห็นไหมว่าเขาไม่แตกยอดเลยต้นพันธุ์นะคะ เขาจะแตกยอดเฉพาะ เขาจะส่งอาหารให้เฉพาะไอ้ลูกของเขานะคะ ต้นนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตอของกุหลาบตอป่าเหมือนกันนะคะ ให้เราดึงออกนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูเขาจะไม่มีความเหมือนเลยนะคะ กุหลาบป่าเนี่ย ใบของเขาจะเล็กๆย่อยๆนะคะ ส่วนกุหลาบพันธุ์ดีเนี่ยใบของเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็กุหลาบป่าส่วนใหญ่เนี่ยดูลักษณะผิวสีของเขานะจะออกเป็นสีเหลือง สีเขียวออกเหลืองหม่นๆนะคะ ก็เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่จะไม่รู้เนาะ ก็ให้สังเกตที่ตาเอาแล้วกันนะคะ ส่วนตาตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของพันธุ์ดีนะคะ ส่วนข้างบนสมมติว่าเขาเกิด แตกหน่อข้างบนนี้นะคะ ก็แปลว่าเป็นของตอป่าเช่นกันนะคะ ให้เราดึงออกนะคะ แบบนี้นะ สังเกตดูว่าต้นนี้เนี่ยยอดเขาขึ้นดีมาก ส่วนต้นนี้เนี่ยยอดเขาไม่แตกไม่อะไรสักอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเขามัวแต่ไปส่งอาหารให้กับตอป่านะคะ เราต้องเด็ดเขาทิ้งไปเลยนะ อย่าให้เหลือนะคะ หรือว่าใครที่จะเอาไปชำก็ได้นะคะ ไซส์นี้ ถ้าเราลืมดูแล้วเขาเกิดเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เนี่ย เราเอาไปชำก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตัดมา เมื่อเขาเกิดเนี่ยเราก็เอาเขามาติดต่อ เอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามา ติดตาเป็นพันธุ์ดีก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาทำหรือว่าไม่คิดที่จะทำนะคะ ก็ทิ้งไปเลยนะคะ ให้เขาแห้งตายไปเลยนะคะสำหรับตอป่านี้นะคะเนาะ ต้นนี้ไม่มีนะคะ จะสังเกตว่าต้นที่เขาไม่มีไอ้ตอป่างอกออกมาเนี่ย เขาจะแตกกิ่งก้านสาขามีดอกนะคะ อาจจะฝ่อไปแล้วนะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาก็งอกมาจากข้างล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหม เราต้องคอยเด็ดทิ้งนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ ต้องใส่ใจนิดนึงสำหรับกุหลาบนะคะ เห็นเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่แบบว่า เลี้ยงกุหลาบแล้วก็มาถามว่าทำไมเขาไม่โตเลยไม่มีดอกเลยนะคะ พอไปดูไปสังเกตดูนะคะ ก็คือไอ้กุหลาบพันธุ์ดีเนี่ยเขาตายไปแล้วฝ่อไปแล้วนะคะ จะเหลือแต่กุหลาบป่านะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนะสำหรับมือใหม่นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู ตอกุหลาบป่านะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ใครที่มีปัญหานะคะ ก็รีบไปจัดการ แล้วก็ใครที่กำลังสงสัยนะคะ ว่าของตัวเองเนี่ยเป็นกุหลาบป่าหรือว่ากุหลาบพันธุ์ดีก็ลองไปสังเกตดูนะคะ ลองเทียบใบของเขานะคะ กุหลาบป่านะคะ ใบของเขาจะยิบย่อยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเขาจะมี3แถวนะคะ แบบนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ส่วนกุหลาบพันธุ์แล้วก็ ใบของเขาเนี่ยจะเรียวยาวนะคะ ส่วนกุหลาบพันธุ์ดีส่วนใหญ่เนี่ยใบของเขาก็จะอวบอ้วนนะคะ แล้วก็มีถ้าใบสมบูรณ์มากๆก็มีหลายแถวเช่นกันนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแค่1 2 2แถวนะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ใครที่มีคำถามหรือว่ามีอะไรดีๆ อยากจะแนะนำมุมเกษตรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ